10มาไหม10เลยเหรอ นี่ยังไม่ถึง8เลยนะ นี่ถ้าติดบวก9ที่ผมตี10ต่อเลยนะ เออ เชื่อเปล่า
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
เหล็กอ่ะ
ธัสสะ
มันต้องตีตอนร้อนๆคุณผู้ชม นี่ผมซื้อมา3อันใช่ไหมมันต้องตีบวก8ดิอย่างนั้นอะ ถูกไหมเพราะเราซื้อมา3อันไงเราจะไปตีบวก7ไม่ได้ถูกปะ ตีบวก6ไม่ได้แล้วถ้าเราซื้อมา3อันนะเราต้องบวกใช่ไหมถูกปะเราซื้อมา3อันเราจะมาตีบวก5บวก6มันไม่ใช่อ่ะผมว่ามันผิดหลักนะครับ 5นะ ผู้ชมเฮ้ยแต่ผมว่า700มันน้อยไปปะวะ นี่เราจะเอาเงิน100 M ไปทิ้งจริงเหรอ แต่ว่าคุณผู้ชมผมว่าเหล็กอะมันต้องตีตอนร้อนๆเว้ย ตอนนี้อากาศมันยังอุ่นๆอยู่ไงมันยังไม่ร้อนจัด ขอกัน คี damage 2ผมขอเก็บ ผล ฮกไว้ดีกว่าผมตีคอดีกว่า เหล็กอะคุณผู้ชมมันต้องตีตอนร้อนๆ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ
เพียงเป็นไง เป็นไง เจอนะโมนะค่อมไปบวก6ชิวๆอ่ะคือคนเราอ่ะ ผม คือ เหล็กมันต้องตีตอนร้อนๆใช่ แล้วแบบว่าคนเรา หยุดที่บวก6อะนะ บวก6เลขสวยที่ไหนไม่สวยนะครับ บวก6มันไม่สวยเพราะฉะนั้นเราจะหยุดที่6เหรอมันก็ไม่ได้อ่ะคุณผู้ชมถูกปะ เราจะมาหยุดที่บวก6มันไม่ถูกต้องนะเหล็กอ่ะมันต้องตีตอนร้อนๆเท่านั้นถึงจะมัน มาขอนะคอมรีเพย์รอบ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพียงเป็นไง เป็นไง เป็นไงนี่คือผลพวงของนะโมตัสสะคุณผู้ชมตัดสะแถมใดผมให้ด้วยโอ้โหธรรมดาที่ไหนผู้ชายคนนี้อีกนิดนึงนี่ จะเลี่ยมคอเข้ามาแขวนแล้วนะ10มาไหม10เลยเหรอนี่ยังไม่ถึง8เลยนะ อีกรอบ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพียง เป็นไง
สาธ
ทุกคนสาธุครับ
ุ
นี่คืออภินิหารของนาคอมนะครับ คือแบบ คือยังไงอะคือจาก 30-40 M อะ คือขึ้นไป160อะ ผมบวก8ขนดำก่อนดีกว่า ถ้า อาการเป็นไงไม่รู้ดูอาการขนดำก่อน มา นาคอมทำงานหน่อย
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ
ไปแล้ว
สาธุ
สาธุไปแล้วนาคอมสาธุไปแล้วแต่ว่าคุณผู้ชม เหล็กอ่ะ มันต้องตีกันตอนร้อนๆใครเขาตีกันตอนเหล็กมันนิ่มๆหยุดเถอะครับเดี๋ยวเราไม่หลับเฮ้ยผมบอกเลยว่า เหล็กอ่ะ โห มันต้องตีตอนร้อนๆนี่ถ้าติดบวก9ที่ผมตี10ต่อเลยนะเชื่อเปล่าเรามาตีเหล็กอะเราต้องตีที่กองไฟคุณผู้ชมตีประดับเราต้องใช้ไฟในการแบบ สุ่มให้มันไฟมันแรงกล้าคุณผู้ชมเพิ่มความสามารถของตัวละครเราให้มันแบบว่า สามารถจับต้องดาบได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเวลาเราตีคอลงไปเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยบอกเลยว่ามันต้องแบบว่า อลังการงานช้างแน่นอนนะครับมา
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ
หยอก ปึ๊บสาธุเปี้ยงบวก 9ไปดิครับ
สาธ
บวก9ไปดิครับ
ุ
ผมบอกแล้ววันนี้มันวันของผม นี่มันวันของผม นี่มันวันของผมประเด็นคือไม่มีตังค์ซื้อหินแล้วดิ มันใช้4 เม็ดอะ เอาอย่างนี้ถ้ามีคนส่งหินให้ผม4 เม็ดเดี๋ยวผมตีให้เลย <laughs> ขอบคุณครับคุณคุชาเหรอคุชาขอบคุณครับผมบอกแล้วเหล็กมันต้องตีตอนร้อนๆนะครับต้องอย่างนี้นะครับถามว่าพร้อมไหมบอกเลยว่าไม่นะครับ นะคอมมา
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ
หยอก
สา
สา ธุเพียงเพียง วู้ วู้ เป็นไง จงบูชานะคอมซะ จงบูชานะคอมซะ <laughs> ผมบอกแล้ว คาถาบูชานะคอมของผมของจริง โอ้โห เป็นไง อยู่ๆก็ มีประดับบวก10ใช้คุณผู้ชม